สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงชะตาของชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะสำหรับชาวราศีเมษจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันชาวเมษจะเป็นยังไงกันบ้าง ชาวเมษนะคะพรึสมาใบแรกใจเปลี่ยนเลย <laughs> คือไพ่นี่ เอาเลย คือไพ่ใบนี้นี่ถามว่าดีไหมมันมันไม่เชิงดีนะ มันมี อ่ะมันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีแหละ เอาดีๆอ่ะโอ้โห มาเจอสิบดาบอีก สำหรับช่วงนี้นะชาวราศีเมษเนี่ยอาจจะแบบ อาจจะมีเขาเรียกอะไรอ่ะ ประเภทแบบชอบสอดรู้สอดเห็น หรือประเภทแบบชอบแบบทำอะไรลับหลังชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณอาจจะเผชิญกับคนลักษณะนี้มาด้วยนะ ตัวเองนะ เนี่ยนะ พวกที่แบบว่า ไม่เปิดเผยตัวตนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชอบมาปั่นมาป่วนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กับตัวเรา กับชีวิตเรานะ ในช่วงนี้นะ ต้องคอยระมัดระวังไว้กันแล้วกันนะคะ อาจจะมีพวกประเภทอย่างนี้แหละนะ พวกที่อยู่ในที่มืดอยู่ในที่ลับนะ <laughs> เอ้ยตายละ อุตส่าห์ได้ไพ่วิวนะตัวเองนะ อืม ยังได้ไพ่วิวมาอยู่ก็ยังดีนะ แต่ว่าวิวมันตามด้วยห้าเหรียญไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ อุ้ยแต่จบด้วยคิงอ๋อก็โอเคอยู่นะอ่าโอเค เอาเป็นว่านะมันเหมือนกับ เออ เขาเรียกว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอ่ะ ชีวิตขึ้นขึ้นลงลงอ่ะตัวเองนะ มันจะเป็นลักษณะชาวราศีเมษเนี่ยคือแบบอ๋อแต่จบก็โอเคอยู่ มันเหมือนกับว่าปะเหมาะเคราะห์ร้าย แล้วก็จะแบบอยู่ๆก็โชคดีอ่ะ เออ เอาเป็นว่าขึ้นขึ้นลงลงแล้วกันในช่วงนี้นะคะ มันไม่ได้ไม่ถึงกับเขาเรียกอะไร ไปอยู่ที่จุดที่ต่ำสุดแล้วก็ขึ้นพรึสกลับมาได้ด้วยอ่ะตัวเอง เออ <laughs> ดีไหม เออ จะว่าดีไหมจะว่าดีมันก็ดีนะ จะว่ามันไม่ดีมันก็ดี เอาเป็นว่ามันเป็นประสบการณ์ชีวิตก็แล้วกันนะตัวเองนะ มันเป็นเรื่อง มันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ นี่แหละรสชาติของชีวิตนึกออกไหมมันต้องมีอ่ะ ด้วยความที่แบบ โอ้โห ชาวเมษเป็นพวกแบบผงผางไงนะ ปากกระใจตรงกันไง เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องไปสะดุดอะไรเข้ากับใครบางคนที่เขาไม่ชอบใจด้วยแหละ ถูกไหมเขาเกลียดขี้หน้าบ้างแหละ อะไรอย่างเงี้ยนะ พวกที่แบบ โอ้โห เนี่ยตั้งเก้าดาบสิบดาบมาเลยเต็มเต็มจะๆเลย เพราะฉะนั้นคือในช่วงนี้นะอาจจะมีสำหรับชาวราศีเมษอ่ะ เป็นที่อิจฉาริษยา เป็นที่แบบ เออคนอื่นเขาไม่ชอบชอบใจ เขาก็คอยแบบนะหาเรื่องตลอดนะ ในช่วงนี้นะ ปล่อยมันไปทำอะไรไม่ได้ตัวเองนะ เพราะฉะนั้นคือใดๆก็ตามนะคะ ไอ้พวกที่บอกว่าชอบมาด่าลับหลัง พวกที่แบบชอบแทงข้างหลัง พวกที่ชอบฉินนินทา พวกเนี้ย มันไม่มีใครกล้าเปิดเผยหรอกนะคะ เพราะอะไร เอาเฉพาะชาวเมษเป็นพวกแบบ ขาชอบบวกไงนะคือถ้ารู้เมื่อไหร่กูด่าแหลกอะนึกออกปะไม่ไม่มียอมอะใช่ปะ <laughs> เพราะฉะนั้นพวกนี้เขาก็เลยทำในลักษณะที่แบบว่าแอบแอบนะเป็นพวกอีแอบทั้งหลายแหละนะคะเพราะฉะนั้นก็ใดๆก็ตามนะท้อแท้ไม่กลัวไฟนะตัวเองนะไม่ต้องกลัวหรอกนะคะเอาเป็นว่า เรื่องของพวกขี้อิจฉาพวกที่แบบชอบแทงข้างหลังพวกที่แบบชอบนินทาพวกที่แบบชอบให้ร้ายพวกที่แบบชอบกลั่นแกล้งเราทั้งหลายแหละพวกนี้นะคะเป็นพวกที่แบบ เราไม่ได้ให้ราคาพวกคนพวกนั้นนะคะ คือชาวราศีเมษเป็นคนที่แบบเนี่ยเอาอยู่สามารถจัดการได้นะตัวเองนะคือนิ่งๆไม่ไหวติงค่ะนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวอ่าพูดให้ถูกต้องเป็นลักษณะนั้นเพราะเป็นธาตุดินมาด้วยนะคะนั่นแปลว่าอะไรเฉย โอเคก็ไม่คุณไม่ปรากฏตัวก็แล้วเราจะไปว่าใครที่ไหนได้แล้วก็จับมือใครดูไม่ได้ใช่ไหมก็ไม่ต้องก็ไม่ต้องสนใจนะคะเอาเป็นว่าอะไรคือคนพวกนี้เนี่ยในเมื่อเขาไม่กล้าที่จะเผชิญหน้าคุณคุณก็ไม่จำเป็นต้องไปให้ราคาเขาง่ายๆสั้นๆจบเพียงแค่นั้นนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของการงานการเงินเป็นยังไงดีนะคะบอกเลยนะคะดีความสามารถทักษะเฉพาะตัวเนี่ยคือ ความรู้ความสามารถมีนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินเนี่ยดีดีเลิศนะคะอย่างที่บอกนะคะว่าได้อย่างเสียอย่างไงมันก็เนี่ยแหละอะไรที่มันโดดเด่นน่ะมันก็มักจะสะดุดตาชาวบ้านเขามักจะเป็นที่อิจฉาด้วยนะคะเพราะฉะนั้น เรื่องเนี่ยติฉินเรื่องนินทาเรื่องอะไรอย่างเงี้ย มันมีอยู่แล้วแต่ว่าเราสามารถเอาอยู่อย่างที่บอกเอาไว้เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลใจนะเพียงแต่แค่เราบังระวังเอาไว้ก็พอระวังเอาไว้ก็พอเพราะว่าเพราะอะไรรู้ป่ะต่อให้เรามีความสามารถมากแค่ไหนต่อให้เราเก่งแค่ไหนนะอย่างน้อยๆเนี่ยคือคนที่มันพยายามที่จะทำลายคุณน่ะ เขาก็จะพยายามหาช่องจนได้นึกออกปะเพราะฉะนั้นในตรงนี้เป็นจุดที่เราจะต้องระมัดระวังนะเราอาจจะต้องรู้สึกลำบากใจในบางครั้ง คุณอาจจะมีสถานการณ์พลิกผันเนี่ยเนี่ยสถานการณ์พลิกผันบางอันที่ทำให้คุณต้องลำบากใจ นะถึงแม้ว่าคุณจะสามารถเอาตัวรอดมาได้แต่ว่าไอ้จุดจุดนั้นเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนไงเขาเรียกไม่ชัดเจนตรงที่ว่าไม่รู้ว่าคุณผิดหรือคุณถูก อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยใดๆก็ตามนะคะให้ระวัง นะคะการใช้คำพูดที่ชัดเจนการสื่อสารในช่วงนี้จะสำคัญมากๆในช่วงนี้สำหรับชาวราศีเมษนะคุณอย่าลืมนะคะว่าการที่คุณแบบตรงไปตรงมาก็จริงนะคะแต่ว่าคำพูดและการกระทำบางครั้งมันก็สามารถบิดได้อ่ะนึกออกไหมคือคนมันจ้องจะหาเรื่องอ่ะคุณ เขาจ้องจะหาเรื่องคุณอยู่อ่ะเพราะฉะนั้นคือเขาสามารถบิดได้เออเพราะฉะนั้นใดๆก็ตามในช่วงนี้ให้ระมัดระวังให้มากๆนะคะในเรื่องของการใช้คำพูดนะคะ เยอะยิ่งเยอะยิ่งดีนะคะให้ความสำคัญแล้วก็ต้องใส่ใจให้มากๆด้วยโดยเฉพาะเรื่องของแบบบางครั้งเนี่ยโอกาสเนี่ยอย่าไปเปิดโอกาสให้เขาโจมตีตัวเองอ่ะคือเนื่องจากว่าเราบางครั้งเราพูดโผงผางแล้วแบบเราพูดออกไปบางทีเราอาจจะไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นแต่อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าเราพูดอะไรออกไปแล้วบางครั้งเนี่ยมันจะกลายมาเป็นแบบมามัดตัวเราทีหลังด้วยนะระวังเอาไว้ก็แล้วกันนะในช่วงนี้สำหรับชาวราศีเมษนะคะมันจะมีสถานการณ์ที่ทำให้เราต้องลำบากถึงแม้ว่าเราจะสามารถผ่านพ้นมันไปได้แต่ว่ามันก็ยังเป็นมันมันจะกลายเป็นแบบ เอ่อเขาเรียกอะไรเกิดข้อกังขาเขาเรียกว่าเป็น discredit อ่ะเออพูดง่ายๆนะคุณกำลังจะถูก discredit บั่นทอนไปเรื่อยต่อให้คุณแบบมีความสามารถมากแค่ไหนแต่ไอ้พวกน้ำเซาะทรายมันค่อยๆเซาะคุณไปเรื่อยอ่ะเขาจะแซะคุณไปเรื่อยเซาะคุณไปเรื่อยนะแล้วท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราเนี่ยจะล้มลงมาเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยณตอนนี้นะให้ระมัดระวังคอยเป็นหูเป็นตาคอยสอดสายดูว่ามีใครทำอะไรลับหลังเราบ้างแล้วก็ให้พยายามแบบเออเขาเรียกอะไรต้องหาวิธีบางทีมันตรงนี้เนี่ยไพ่ The Magician อีกความหมายนึงคือการทริคนะบางครั้งเราอาจจะต้องเอาคืนบ้างนะ เออคืออย่าปล่อยให้มันลอยนวลอ่ะอืมเอาง่ายๆอุ้ย รู้สึกเหมือนตัวเองมา <laughs> อารมณ์เหมือนมาแบบ <laughs> ยุแยงไงไม่รู้นะแต่เป็นว่าสำหรับชาวราศีเมษนะคะคือคุณสามารถที่จะทริคเอาคืนได้เอางี้เลยนะมีโอกาสนั้นเนี่ย แล้วมีโอกาสสำเร็จด้วยเพราะฉะนั้นคือพวกที่แบบว่าชอบทำคือนึกออกไหมพวกที่อิจฉาริษยาชอบชอบทำร้ายคนอื่นพวกเนี้ยมันจะมีช่องโหว่อยู่แล้วแหละนะคะแล้วช่องโหว่ตัวนี้แหละที่คุณเองจะต้องแบบ fight back นะต้องบอกต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าทำไมถึงต้องให้ทำอย่างนั้นเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันติดตัวคุณอยู่ไงเนี่ย เนี่ยเก้าดาบสิบดาบห้าเหรียญน่ะมันเป็นสถานการณ์ที่ย่ำแย่นะจะบอกให้มันไม่ดีนะคือพวกนี้เจตนาทำลายเลยอะเอาง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นคือถ้ามีโอกาสคุณก็ตบมันกลับอะเอาให้มันแบบ หน้าหงายไปเลยอะนะคะให้ให้รู้ว่าใครเป็นใคร <laughs> ต้องใช่นี่ค่ะให้รู้ซะมากว่าใครเป็นใครต้องชัดเจนนะคะแล้วก็เด็ดขาดด้วยนะอย่างเงี้ยเราถึงจะรอดเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าคุณปล่อยพวกนี้ไปเรื่อยๆนะคะไม่ได้ไม่ได้แบบทำไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้เนี่ยมันจะ มันจะส่งผลเสียกับเราในอนาคตอันนี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสคือทำให้มันชัดเจนนะคะเหมือนกับเหมือนกันนะคะเวลาที่เราทำงานกับใครนะคะเราต้องมีความชัดเจนต้องมีความเด็ดขาดด้วยนะคะต้องใช้ความคือมันเหมือนเป็นบทพิสูจน์หนึ่งของชาวราศีเมษด้วยนะเอาดีนะเรื่องความรักเหมือนกันนะคะคือความที่แบบโดย character โดยนิสัยพื้นฐานของชาวราศีเมษเป็นคนแรงอยู่แล้วอะเนี่ยเป็นแรงนะแรงอะทำอะไรชัดเจนโผงผางอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือมันก็จะมีคนที่แบบไม่ชอบเยอะนะเขาเรียกอะไรคุณสร้างทั้งมิตรและศัตรูไปด้วยในตัวนะคะเพราะฉะนั้นคือมันก็เลยรู้สึกว่ามันก็จะมีช่วงที่เราเองก็ต้องแบบโอเคต้อง soft ๆมาหน่อยต้องรู้จักคิดต้องใจเย็นนะเนี่ยต้องใจเย็นนิดนึงในการที่จะจัดการอะไรบางอย่างต้องพยายามคิดเป็นขั้นเป็นตอนเหมือนกับว่าต้องวางแผนอะซึ่งอันนี้มันจะผิดแผนนะมันไม่ค่อยเหมาะกับชาวเมษสักเท่าไหร่แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่คุณต้องทำนะคะเวลาที่คุณโตขึ้นคุณก็ต้องโตเขาเรียกอะไรการปรับอารมณ์เนี่ยก็ต้องโตตามตัวด้วยต้องรู้จักที่จะเรียนรู้ด้วยนะตัวเองนะไม่ใช่แบบว่าโอ้โหปากเก่งตั้งแต่เด็กมึงโตขึ้นจนมึงแก่มึงยังเก่งอยู่ไม่ได้ตัวเองไม่ได้คือเราเองต้องรู้จักแบบด้วยวุฒิภาวะด้วยวัยวุฒิที่มันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเราต้องเรียนรู้ที่จะสงบปากสงบคำสงบนิ่งรู้จักใช้สมองคิดให้มากขึ้นวางแผนให้มากขึ้นแล้วก็ต้องใจเย็นให้มากขึ้นนะคะค่อยๆคิดค่อยๆทำอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ต้องฝึกอะเอาง่ายๆต้องฝึกอะตัวเองต้องฝึกแต่ว่าคิดว่าชาวเมษทำได้อยู่แล้วมันเหมือนกับว่ามันเหมือนกับถึงจุดจุดหนึ่งที่แบบพอเราแบบเจอเยอะๆโดนมาหนักๆมันต้องแบบสงบแล้วนะคะแล้วเราถึงจะสามารถแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้ความใจร้อนมันไม่ได้ช่วยอะไรนะตอนนี้นะคะคือต้องใช้สติอะเอาง่ายๆนะคะถ้าเกิดว่าคุณกำลังเจอวิกฤตเลยในชีวิตอะต้องใช้สติเท่านั้นถึงจะช่วยคุณให้รอด จากสภาวะที่ตัวเองเจอได้นะก็ฝากไว้สำหรับชาวราศีเมษนะจ๊ะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีเมษทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ